สวัสดีค่ะ เมนูขนมจากหม้อทอดไร้น้ำมันวันนี้ฟางขอเสนอบัตเตอร์เค้กค่ะ วิธีทำแบบง่ายๆไม่ใช้เครื่องตีนะคะ ฟางยังมีสูตรอาหารและขนมจากหม้อทอดไร้น้ำมันอีกมากมาย ฝากกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องฟางด้วยนะคะ ขั้นตอนแรกนะคะ ฟางจะนำแป้งเค้ก 100 กรัม และผงฟู 1/4 ช้อนชาไปร่อนเตรียมไว้ก่อนนะคะ เรียบร้อยแล้ว จากนั้นก็นำไปพักไว้ก่อนนะคะ จากนั้นฟางจะนำเนยจืด 125 กรัม เทลงไปในถ้วยส่วนผสมของเราได้เลยค่ะ จากนั้นฟางก็จะใช้ไม้พายนะคะ ตีเนยให้นิ่มก่อนนะคะ สำหรับตัวเนยนะคะ ก่อนที่ฟางจะนำมาใช้ ฟางจะนำออกมาพักนอกตู้เย็นประมาณ 10 นาทีถึง 15 นาทีก่อนนะคะ ทุกคนสามารถใช้เนยเค็มแทนได้เลยนะคะ ถ้าใช้เนยเค็มไม่ต้องเพิ่มเกลือลงไปนะคะ พอเนยเราเริ่มนิ่มแล้วนะคะ จากนั้นฟางจะนำเกลือ 1/4 ช้อนชา เทลงไปได้เลยค่ะ ตามด้วยน้ำตาลทราย 60 กรัม เทลงไปได้เลยนะคะ จากนั้นก็คนส่วนผสมไปเรื่อยๆ จนน้ำตาลของเราละลายเลยนะคะ ขั้นตอนนี้ต้องคนไปเรื่อยๆ จนกว่าน้ำตาลของเราละลายเลยนะคะ อาจจะใช้เวลานานนิดนึง แต่ถ้าเพื่อนๆมีเครื่องตีไฟฟ้านะคะ สามารถนำมาใช้แทนได้เลยค่ะ หลังจากที่เราตีจนน้ำตาลละลายแล้วนะคะ จากนั้นฟางจะนำไข่ไก่ 2 ฟองตอกลงไปได้เลยค่ะ วันนี้ฟางใช้ไข่ไก่เบอร์ 2 นะคะ จากนั้นก็คนส่วนผสมให้เข้ากันจนเป็นเนื้อเดียวกันเลยนะคะ สูตรนี้หวานกำลังพอดีเลยนะคะ ถ้าเพื่อนๆอยากทานแบบหวานน้อย สามารถลดน้ำตาลได้เลยค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะ จากนั้นฟางจะนำแป้งที่เราร่อนไว้นะคะ เทลงไปได้เลยค่ะ คนส่วนผสมให้เข้ากันจนเป็นเนื้อเดียวกันเลยนะคะ เรียบร้อยแล้วนะคะ จากนั้นฟางจะนำนมจืด 30 กรัม เทลงไปได้เลยค่ะ จากนั้นก็คนส่วนผสมให้เข้ากันจนเป็นเนื้อเดียวกันเลยนะคะ สำหรับตัวนมนะคะ ฟางใช้นมโรงเรียนธรรมดาเลยค่ะ แนะนำให้ใช้นมรสจืดเท่านั้นนะคะ หลังจากที่เราคนส่วนผสมจนเป็นเนื้อเดียวกันเรียบร้อยแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปเดี๋ยวเรานำไปใส่พิมพ์ที่เราเตรียมไว้ได้เลยค่ะ สำหรับตัวพิมพ์นะคะ แนะนำให้ทุกคนรองกระดาษไขด้วยนะคะ เวลาแกะออกมาจะได้แกะง่ายด้วยค่ะ ถ้าใครสนใจภาชนะที่ฟางใช้อยู่นะคะ เดี๋ยวฟางจะติดลิงก์ไว้ด้านล่างนี่เลยนะคะ เรียบร้อยแล้วเกลี่ยแป้งของเราเล็กน้อยนะคะ เรียบร้อยแล้ว จากนั้นก็จะเคาะไล่อากาศเล็กน้อย แล้วนำเข้าหม้อทอดไร้น้ำมันของเราได้เลยค่ะ นำแป้งบัตเตอร์เค้กของเราเข้าหม้อทอดไร้น้ำมันได้เลยนะคะ ฟางจะใช้อุณหภูมิที่ 120 องศา เวลา 35 นาทีค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ หลังจากที่ครบ 35 นาทีแล้วนะคะ เราจะทำการเช็คแป้งเค้กของเราค่ะ โดยฟางจะใช้ไม้จิ้มฟันจิ้มลงไปตรงกลางเค้กแบบนี้นะคะ ถ้าไม่มีเนื้อแป้งติดขึ้นมา แปลว่าสุกแล้วค่ะ จากนั้นนะคะ ฟางจะนำเข้าหม้อทอดไร้น้ำมันต่อให้สีเหลืองกรอบค่ะ ฟางจะปรับอุณหภูมิให้เป็น 160 องศา เวลา 5 นาทีนะคะ เท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ จากนั้นนะคะ ฟางก็จะนำบัตเตอร์เค้กของเราไปพักให้เซตตัวประมาณ 10 นาทีค่ะ สำหรับตัวบัตเตอร์เค้กนะคะ ฟางแนะนำให้ใส่กล่องปิดฝาไว้แล้วนำไปแช่ตู้เย็นไว้สักประมาณ 3-4 ชั่วโมงนะคะ จะช่วยให้เนื้อบัตเตอร์เค้กของเรามีความฉ่ำมากขึ้นค่ะ แต่ถ้าใครอยากทานสดๆร้อนๆนะคะ ก็อร่อยไม่แพ้กันเลยค่ะ สูตรนี้นะคะสามารถเก็บไว้ในตู้เย็นได้ประมาณ 2-3 วันนะคะ ทานคู่กับนมสดหรือกาแฟช่วงเช้านะคะ เป็นอะไรที่เข้ากันที่สุดเลยค่ะ คลิปหน้าอยากให้น้องฟางทำเมนูอะไรเกี่ยวกับหม้อทอดไร้น้ำมัน สามารถคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้เหมือนเดิมเลยนะคะ หรืออยากสอบถามวิธีทำหรือส่งการบ้านนะคะ สามารถทักไปที่แฟนเพจทำง่ายทานง่าย by ลิลิฟางได้เลยค่ะ ถ้าชอบเมนูนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ของน้องฟางนะคะสำหรับคลิปนี้ขอขอบคุณค่ะ แล้วเจอกันใหม่นะคะ บ๊ายบาย